นักทำลายเนาะมื้อนี้ <coughs> ก็มาแกล้งต้นมะละกอนะครับ เผาขยะใต้ต้นนะครับ เนื่องจากไม่ได้กินมาดน นะ นะจริงๆคือร่วงหมดนะครับวันนี้ก็เลย แกล้งโดยการ นะครับ จุดไฟเผา นิดนึงครับ <laughs> อันนี้เป็นวิธีการแกล้ง ต้นมะละกอครับ จริงๆมีลูกอยู่นะครับ แต่ว่ามันไม่ติดนะก็เลย กลับมาแกล้งหน่อยนึง จะมีวิธีการนะเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะครับ ว่ามันจะรอดไหม ครับผม เดี๋ยวคอยติดตามชมนะครับ ว่าผลจะติดไหม นะครับ หลังจากร่วงมานาน นี่เป็น กลยุทธ์นะครับ การเอาตัวรอดของเขา เขาโดนนะครับ พอเขาโดนแกล้งหรือโดนคิดว่าโอ๊ย ไม่น่ารอดอะไรเงี้ย มันก็จะมีการปรับตัวนะครับ ออกแนวบ้าๆป่าเถื่อน พอละ นะครับจะคอยติดตามนะครับ จากนี้ไปนะครับดูนะ ว่ามันจะติดผลไหมนะครับ เคยแกล้งทีหนึ่งแล้วนะครับ ก็ติดผลดีทีเดียวนะครับ ไม่ต้องกลัวตายนะครับ มันจะมีวิธีการดูแลตัวมันเองครับ ลองเอาไปใช้ดูครับ เอาหลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ โดนแกล้งแบบเต็มที่ไปแล้วนะครับ ก็จะมีเฉาๆหน่อย เราก็ทิ้งไว้นะครับ ให้ดินมัน ให้ดินด้านข้างล่างนะครับ ให้มันเย็นนะครับ แล้วก็ปล่อยไว้จนถึงตอนเย็นเลยนะครับ เฉาก็ไม่เป็นไรนะครับ เฉาก็ช่างเขานะครับ แต่ด้วยธรรมชาติเนาะมันก็จะมีวิธีการเอาตัวรอดนะครับ อันนี้ผมเผาประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วแหละนะครับแต่ดูใบใบข้างบนก็จะแบบเฉาๆไม่ไม่ต้องกังวลนะครับ โดยธรรมชาติของเขาเขาจะ รักษาสมดุลของเขาเองนะครับ ดินข้างล่างนี้ พอเผาเสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปรดน้ำนะครับ เพราะว่า อ่าผิวดินจากข้างบนเนาะมันจะร้อนนะครับ เพราะว่าโดนไฟเผาอยู่นะครับ เราก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวตอนเย็นมาดูอีกทีเนาะ แล้วก็รดน้ำราดได้เลยครับ เพราะสภาพอากาศตอนช่วงเวลานี้เนาะ เช้าๆสายๆเนาะมันก็จะร้อนหน่อยนะครับ <coughs> ก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ ต้องแกล้งเขาบ้างนะครับ เพราะว่าจริงๆคือ ก็ถือว่าดกเนาะแต่ว่ามันไม่มีผลนะ แล้วผมก็จะแก้โดยวิธีการเอา นะครับน้ำ น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะโรยรอบๆห่างประมาณสักเมตรหนึ่งนะครับ เพื่อเพิ่มสารอาหารให้เขาในช่วงเวลาที่เขาต้อง ปรับสภาพนะครับ ไม่ไม่ไม่ทิ้งในโคนนะครับไม่เท ใส่โคนต้นนะครับเพราะจะทำให้เขา นะครับช็อกได้เนาะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะนี่เป็นวิธีการของผมนะครับ ก็มีครั้งหนึ่งเนาะปลูกไว้ประมาณไม่ได้ปลูกครับมันเป็น มันเป็นต้นมะละกอที่ขึ้นเองตามธรรมชาติเนาะเราเอาเศษอาหารมาทิ้งไว้แล้วเขาก็ขึ้นเนาะแต่ผลปรากฏว่าสี่ห้าต้นที่เรียงเรียงกันนะครับมัน มัน มันมันออกเฉพาะดอกไม่มีผลนะแม่ก็เผาขยะเนาะกวาดกวาดกวาดใบหญ้าแล้วก็เผานะครับ ก็ผลปรากฏว่าติด ลูก ทุกต้นนะครับก็ได้กินทุกต้นเนาะอันนี้ก็เลยผมเอาวิธีการตรงนั้นนะครับมาแก้ แก้ ต้นร่วงนะครับ แต่ระหว่างนี้ก็ปล่อยเข้าไปนะครับ ให้ไฟมอดไปเลยนะครับ ถือว่าครึ่งชั่วโมงผ่านละ ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แล้วก็มาดูกันอีกทีนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะในภายในสองถึงสาม หนึ่งถึงสองอาทิตย์นี้นะครับช่วงสงกรานต์เนาะ ผมกะว่าจะแกล้งเขาหลายทีแล้วนะครับก็สงสารเนาะแต่เห็นดอกแล้วเห็นไหมครับ นี่คือเป็นผลของอาหารไม่ถึงนะครับเนี่ยครับก้นเขาจะเหลืองๆเนาะติดดอกติดผลอยู่นะครับ แต่ว่า มันไม่โตเนาะก็อาจจะเป็นเพราะว่าอาหารเขาไม่ถึงด้วยนะครับ เอ้าก็ฝากเป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะครับว่าเขาจะรอดหรือจะร่วง แต่ผมว่าเขาไม่ตายง่ายครับโดยธรรมชาติของต้นไม้เนาะเขาจะรักษาสมดุล ของเขานะครับ นะครับ ด้วยวิธีการของเขาเองนะครับ โดยธรรมชาติเนาะแต่ดินโซนนี้มันเป็นดินใหม่นะครับมันขึ้นเองนะครับผมก็เอา พวกเศษอาหารเนาะมาทิ้งเนาะแล้วเขาก็ขึ้นหลายต้นเลยครับเหมือนจะได้กินแต่ไม่ได้กินนะครับ ก็โดนตัดบ้างทิ้งบ้างนะครับแต่ต้นนี้มีแววว่าจะได้ได้กินอยู่นะ แต่ก้านช่อเขาค่อนข้าง น่าจะเป็นต้นตัวเมียหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับดอกก้านเขาจะยาวๆหน่อยจะเป็นลูกผสมเนาะ เราคอยสังเกตดูครับต่อจากนี้ ประมาณสัก สองอาทิตย์สามอาทิตย์นะดูว่าเขาจะติดไหมนะครับก็ไม่ซีเรียสนะครับ ถือว่าเรียนรู้กันไปเนาะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ครับก็ ฝากด้วยนะครับหลังจากเผาไปแล้วนะครับเศษขยะอยู่ข้างล่างเนาะเศษใบไม้เนาะ ดูว่าเขาจะดูแลตัวเองยังไงนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องไปกังวลนะครับเราถ้าสมมุติว่ามีหลายต้นนะครับ ผมว่าโตแน่นอนนะครับน่าจะติดผลนะครับถ้าไม่ติดเดี๋ยวก็แกล้งใหม่อีกทีนะครับเดี๋ยวจะหาไม้นะครับไปเสียบที่โคนต้นอีกทีหนึ่งแกล้งเขานะครับ คิดว่าน่าจะได้กินแน่นอนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับเดี๋ยวรายงานผลอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไงเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ